แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ เมื่อวานนี้ได้มอบหมายเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
เดินทางไปทดสอบนะศูนย์มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ
ค่ะ
นะ
เปิดศูนย์ทดสอบนะ มีฝีมือมวยไทยค่ะ นวดไทย แล้วก็มีการออกใบรับรองการทำงานได้ทันทีค่ะ
นี่นี่นี่ อันนี้สาขาผู้ฝึกสอนมวยไทย
อ่า
นะมีอาชีพนี้ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มีศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขานวดแผนไทย
ครูฝึก นวดไทยค่ะ
โอ้นี่นวดด้วยหมัดนะอันนี้นวดด้วยหมัด
<laughs>
คือการเป็นครูมวยไทยเนี่ย มีมาตรฐานนะทุกวันนี้นะ
ค่ะ
ต้องผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแล้วมันเพิ่มเครดิตไง
ค่ะ
อันนี้ดีมากนะมันทำให้เพิ่มมันมีหลักอ้างอิงไงไม่ใช่ว่าใครอยู่ๆผม
อยากเป็นครู
เอ้ยอยากเป็นครูสอนเปิดค่ายไว้ฝรั่งมาเรียน
ค่ะ
ผมไม่รู้เรื่องเลย พื้นฐานอะไรตำรับอะไรไม่รู้เรื่องเสียชื่อเสียงประเทศ
ค่ะ
เช่นเดียวกันการนวดการนวดที่ถูกต้องนะอันนี้ทางกระทรวงแรงงานไปส่งเสริมฮะ
ค่ะ
เพราะมันจะเป็นสาขาที่สร้างรายได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศต่อไปในอนาคต
อืม อย่างสาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยระดับหนึ่งนะคะ
อืม
ปัจจุบันนี้ก็มีศูนย์ทดสอบอยู่จำนวน ยี่สิบหก แห่งทั่วประเทศค่ะ แล้วก็มีครูมวยผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน แปดสิบสอง คนด้วยกัน ซึ่งในจังหวัดอุดรมีจำนวน
ครับ
สอง แห่งนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการนวดด้วยนี่ก็ต้องมีการฝึกแล้วก็รับรองค่ะ
อืม ครับ ครับอันนี้คุณอารีไกรนรานะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องแรงงานซึ่งปัจจุบันมีมิติช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
อืม
โดดเด่นขึ้น
ค่ะ
นะ